สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผม จะพามาดูเจ้า พี ซี เอ็กซ์ อีกแล้วครับ คันนี้ติดแล้วขี่แล้วนะครับ ติดแล้วขี่แล้วใช้ได้แล้วนะครับ แต่มันไม่จบครับ ผมก็เลย จะพามาดูว่ามันเป็นอะไรนะครับทำเสร็จแล้วแต่มันไม่จบนะครับ ดูดูครับ เนี่ยนะที่ยังเหลือให้ดูนะครับ นู่นครับคราบอยู่ข้างล่างครับ คราบขาวๆนะครับ หม้อน้ำเดือดนะครับ เพราะว่าหม้อพักตัวนี้อยู่อยู่ อยู่ข้างหลังนะครับ หม้อพักน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะปล่อยน้ำล้นออกตรงนี้นะครับ เร่งเร่งวิ่ง ลองไปวิ่งดูวิ่งเสร็จเอากลับมามาเบิ้ลดู น้ำเดือดครับ น้ำเดือดบักๆเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ลองไล่ดูนะครับ ลองไล่ดู ว่ามันจะเป็นที่ประกินฝาหรือว่าเป็นที่หม้อน้ำตันนะครับ ก็ไล่ดูแล้วนะครับ หรือออกหมดนะครับ ได้ดูเปลี่ยนน้ำใหม่ เติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไปสตาร์ทเครื่องก็ไม่ดันนะครับ เออ ก็ปกติดีนี่ แต่ว่าแป๊บเดียวเครื่องมันร้อนครับ แป๊บเดียวหม้อน้ำร้อนเลยครับ ทีนี้ลองรื้อลองแกะออกดูครับ ฟึบ นี่ครับ มันมีใบพัดนะ น็อตนี่ผมถอดออกนะครับ คือผมหมุนออกแล้วแหละ ผมถอดออกหมดแล้ว นี่ชิ้นส่วนครับ คือใบพัดมันมันมันกรอบ มันกรอบ มันกรอบ มันผุกร่อนนะครับ มันแตกออกหมดเลยครับ เดี๋ยวให้ดูชิ้นส่วนนะครับ ตอนนี้ผม เอาไว้ตรงนี้อยู่นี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 ่ครับ เนี่ย มันเหลือแต่ชิ้นที่น็อตมันยึดไว้นะครับ เหลือแต่บูทกับชิ้นที่น็อตมันยึดไว้ นอกนั้นแตกออกหมดแล้วครับ ชิ้นใหญ่ๆผมโยนทิ้งลงถังขยะหมดแล้วครับ เนี่ย คือบางทีนะครับ บางทีรถหม้อน้ำเดือดนะครับ รถน้ำดันออกหม้อพัก ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับหม้อน้ำนะครับ อาจจะไม่ใช่หม้อน้ำตันนะครับ อาจจะเป็นที่พัดลมนะครับ ลองลองเปิดดูก่อนนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆหรือรถของใครที่เป็นนะครับ แล้วขี่ไปแล้วหม้อน้ำเดือดน้ำดันออกนะครับ ลองลองดูที่พัดลมก่อนนะครับ ลองดูที่พัดลมเป่าหม้อน้ำดูก่อนนะครับ เนี่ยผมคิดว่าโอ้โห งานเข้าอีกแล้วน้ำเดือดประเก็นฝาหรือเปล่า นะครับ หรือหม้อน้ำเขาตันวะ เราก็ว้าวุ่นเลยอะทีนี้ พอดูแล้ว อืม ผมลองดูแล้วนะครับผมเทสแล้วครับเติมน้ำเต็มแล้วครับ เติมน้ำเต็มแล้วลองสตาร์ทดูไม่มีฟองอากาศขึ้นก็คือไม่ประเก็นฝาไม่รั่วนะครับ แล้วก็น้ำไม่ลงเครื่องนะครับ ในน้ำมันเครื่องยังยังปกตินะครับ แต่ไอ้ไอ้ที่เป็นคราบขาวๆเป็นผงมาเงี้ย ผมยังไม่รู้สาเหตุนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรนะแต่ผมตอนนี้ผมถ่ายน้ำออกหมดแล้ว เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วนะครับใส่เป็นน้ำเขียวแล้วครับ ก็ลอง ลองเช็คดูนะครับเพื่อนๆถ้ารถใครที่เป็นนะ ลองดูใบพัดลมก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาแนะนำเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกนะครับ ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ